สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการดูเชิงผ้าถุงนะคะ ก็คือตอนแรกอะคลิปนี้มันเป็นคลิปของการตัดกางเกงผ้าไทยนะคะ ก็คือมันจะมีการดูเชิง แต่ทีนี้พอดีอ้อยตัดผ้าถุงไปแล้ว5ตัวไง แล้วก็เลยเห็นว่าเชิงมันแต่ละตัวมันสวยแล้วอยากให้เป็นทางเลือกสำหรับมือใหม่ที่ยัง วางงานไม่เป็นยังตัดงานไม่เก่งอะค่ะ คือเพิ่งจะเริ่มทำบางคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหน้าผ้า ลายขวางลายยาวคืออะไร แต่คลิปนี้อ้อยจะไม่สอนอย่างนั้นนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเคยสอนคลิปการวางกางเกงไปแล้วนะคะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการดูเชิงของผ้าถุงค่ะ ดูเชิงก็คือเราจะตัดทั้งผ้าถุงและกางเกงเนี่ยเราจะดูเชิงยังไงว่าวัดเชิงอะไรให้มันสวยนะคะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ที่อ้อยตัดแยกออกมาจากกางเกงนะคะ เพราะว่าอยากให้ดูเป็นนะคะว่าเชิงแบบนี้ควรจะวัดยังไง เพราะว่าอย่างที่บอกผ้าถุงตัวนี้ที่อ้อยทำ5ตัว แล้วเชิงแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเลยไงก็ว่าก่อนจะส่งงานให้ลูกค้านะ ก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันค่ะสำหรับขั้นตอนเป็นยังไงก็ลองเข้าไปดูเลยนะคะ
คลิปนี้ก็อย่างที่บอกว่าอ้อยจะมาสอนการวางกางเกงนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูเชิงของกางเกงนะคะ อ้อยขอให้ดูเชิงผ้าถุงนี้ก่อนนะคะที่อ้อยทำมาแล้วนะ5ตัวค่ะ ก็คือจะให้ดูเชิงของมันนะคะ ก่อนที่เราจะตัดออกมานะว่างานทุกอย่างอ่ะที่ร้านอ้อยทำอ่ะก็คือการเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่าเชิงค่ะ อันเนี้ยเห็นนะเนี่ยแล้วตรงเนี้ยมันจะมีขอบของมันเห็นไหมคะเนี่ยสีเหลืองเนี่ยเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราแล้วค่ะว่าเราจะเอาอย่างเนี้ยถ้าเราพับเส้นเนี้ยเลยอ่ะมันจะไม่สวยเห็นป่ะมันจะกุด เอาพูดง่ายๆอ่ะสมมุติตรงนี้นะเนี่ยมันจะกุดๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเรามีเชิงอ่ะเราจะต้องเอาพื้นมันลงนิดหน่อยค่ะจะครึ่งนิ้วหรือจะ1นิ้วก็แล้วแต่ค่ะแต่สำหรับตัวนี้อ้อยเอาลงครึ่งนิ้วพอเพราะว่าเราต้องดูด้วยนะคะว่าคือพอเราเอาลงอย่างนี้แล้วอ่ะเราก็มาดูหัวของมันค่ะ หัวของตัวนี้นะคะเนี่ยอย่างตัวนี้ก็เป็นลายของ เป็นผ้าไหมแท้ของสุรินทร์เลยนะคะเนี่ยอันนี้เป็นลายนางรำค่ะเนี่ยก็คือเป็นผ้าถุงที่เปิดได้อย่างที่อ้อยเคยสอนไปนะคะว่าผูกตะเข็บข้างนะ เป็นผ้าถุงแบบเปิดได้แล้วก็มีเชือกผูกด้านในนะคะนี่เราก็จะดูด้วยค่ะว่าเนี่ย พอหลังจากที่เราได้เชิงตรงนี้ครึ่งนิ้วใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเราเอาตรงเนี้ยผ้ามันยังเหลืออยู่เห็นไหมเนี่ยตัวนี้อ้อยพับอยู่ที่1นิ้วมันก็จะเหลือผ้าพอเยอะอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าอ้อยจะเอาลง3กระเบียดหรือว่า1นิ้วอะเนี่ยตรงข้างบนเนี่ยมันจะลายหายเห็นปะเนี่ยตรงเนี้ยเราต้องดูด้วยค่ะว่าว่าเราจะจัดลายยังไงให้มันสวยนะเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ยเนี่ยอ้อยเอาลงครึ่งนิ้วข้างล่างค่ะแล้วตรงนี้มันก็จะไม่หายไปเห็นปะเชิงตรงนี้มันจะไม่หายไปเราต้องดูด้วยค่ะว่าว่าเราจะวางยังไงให้มันพอดีนะคะในตัวที่1ผ่านไปนะคะนี่เราก็ต้องดูเชิงของมันแล้วก็ดูบนด้วยว่าบนอ่ะสวยไหมเนี่ยอย่างนี้ข้างหลังเนี่ยก็ยังมันไม่หายไปค่ะตัวที่1ผ่านไปนะคะนี่ตัวที่2ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่2อันนี้ก็ผ้าไหมเหมือนกันนะเห็นไหมมีเชิงอ้อยก็จะลง1นิ้วค่ะตัวนี้ดูความเหมาะสมเอาอย่างที่บอกอะ ว่าผ้ามันเหลือประมาณนี้เราลงประมาณ1นิ้วสวย นี่ค่ะข้างบนก็จะไม่อะไรมากในข้างบนก็จะสวยเห็นปะ เนี่ยข้างบนก็จะลายไม่กุดค่ะเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเชิงก็ยังอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเป็นผ้าถุงที่เปิดผูกเนี้ยนะอ้อยเคยสอนแล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วอ้อขอเปลี่ยนหน่อยนะว่าถ้าใครทำตามนะขอเป็น1กระเบียดแล้วนะเชือกผูกตรงเนี้ยเพราะว่าการที่เราเชือกที่อ้อยเคยสอนไปมันครึ่งนิ้วไง ครึ่งนิ้วรู้สึกว่าเราผูกแล้วปมมันใหญ่ไงหรือว่าถ้าใครไม่มีผ้าจะใช้เป็นเชือกผูกธรรมดาก็ได้นะให้มันบางๆค่ะก็ได้เหมือนกันนะเนี่ยก็ดูอย่างที่บอกนะคะว่าการดูเชิงเนี่ยเราต้องดูข้างบนด้วยนะคะนี่ว่าลายมันจะไม่หายไปนะว่าเพราะว่าผ้าถุงตัวนี้เขายาว34ค่ะคือไม่เอายาวมากนะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ว่าพอถ้าสมมุติว่าเราเอาเชิงทั้งๆที่มันผ้าอยู่ข้างในหน่อย แบบจะลงนิ้วครึ่งก็ได้นะแต่ว่าตรงนี้ลายของเรามันจะหายไปเห็นปะข้างบนเนี่ยตรงนี้มันจะกุดไงเพราะว่าพอลงปุ๊บอันนี้มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะนี่มันก็อย่างเงี้ยไม่สวยนี่ตัวที่2ผ่านไปนะคะ นี่ ตัวที่2ผ่านไป นี่ตัวที่3นี่อันนี้เป็นลายแบบว่า เป็นลายแบบยังไงอะ เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนี่อ้อยยังไม่ได้สอยนะให้ดู นี่ก็อ้อยก็จะพับตัวนี้ก็จะลงแค่ครึ่งนิ้วค่ะ นี่เพราะว่าตัวเนี้ยยังไงก็ได้ เพราะว่าเชิงของเขามันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ได้ลายไม่ได้เน้นอะไรมาก แต่ว่ามันก็จะมีเห็นนะ เนี่ยข้างบนก็คือมันเป็นลายยาวเลยไงมันไม่ได้มีลายแบบให้เราดูอะไรมากมายไงเราก็ดูว่าการดูเชิงผ้าถุงเนี่ยเห็นไหมผ้าถุงเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นเชิงนะเห็นไหมมันมีรอยเนี่ยเป็นรอยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นลายอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยลายแบบว่ามันจะเป็นชายอย่างเงี้ยมันจะกว้างกว่าเห็นปะในขณะที่ข้างบนมันจะเรียบๆเนี่ยข้างบนมันจะเรียบๆเห็นปะข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยก่อนตัดก็ดูทุกครั้งนะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะเอาลงเท่าไหร่แต่อย่ากุดนะถ้ากุดไม่สวยนะคะเนี่ยถ้ากุดนะมันจะหายไงเนี่ยตรงเนี้ยมันเหมือนกับมันในเนี้ยไปมันไม่ได้โชว์ไงนี่ตรงนี้เราก็โชว์ได้ อันนี้ก็ผ่านไปนะคะนี่ก็เหมือนกันนะเจ้าเดียวกันหมดเลยค่ะห้าตัวเนี่ย นี่เรายังไม่ได้สอยยังไม่ได้ติดอะไร นี่ให้ดูว่าการดูเชิงก่อนที่จะตัดทุกครั้งนะคะยิ่งผ้าที่แพงๆนี่เราต้องระวังให้มากๆเลยอ่ะตัวที่3ผ่านไป นี่ตัวที่4ตัวที่4อันนี้ก็เป็นเชิงอย่างเงี้ยค่ะนี่อันนี้อ้อยสอยไว้ละ อันนี้ไม่ได้สอยคือเนาไว้เฉยๆนี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเนี่ย จะเอาอันนี้อ้อยเอาลงอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะจะเอา1นิ้ว จะเอา1นิ้วหรือว่า3กระเบียดอะไรก็ได้แต่เอาตัวนี้อ้อยเอาครึ่งนิ้วค่ะเพราะว่าต้องการให้พับชายแบบประมาณ1นิ้วให้กำลังสวยอ่ะเพราะว่าตรงนี้ก็อย่างที่บอกอ่ะเพราะอ้อยที่เอาครึ่งนิ้วเพราะว่าอ้อยไม่อยากเอาลงมากเพราะว่า เราต้องการให้ข้างบนนะมันเห็นลายอย่างนี้ไง เนี่ยมันจะสวยไงข้างบนไงเห็นไหมนี่ตัวนี้เป็นผ้าถุงอีกแบบนึง เป็นแบบเกี่ยวตะขอ นี่เป็นเอว เป็นแบบว่าเป็นแบบผ้าถุงอย่างเงี้ยแล้วก็แค่หลบสาบแบบโค้งโค้งอ่ะแล้วก็เกี่ยวตะขอนะคะอันนี้ก็เขาอยากใส่แบบนี้สักตัวนึงลองดูนะก็เจ้าเดียวกันเหมือนกันค่ะตัวที่4ผ่านไปนะคะนี่ตัวที่5ค่ะ อันนี้เป็นลายที่ อย่างนี้เห็นปะมันก็จะมองดูแตกต่างจากบนอยู่ดีเห็นปะนี่ข้างบนมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ข้างบนนะมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยอะไรที่มันอยู่ทึบๆเนี่ยมันอยู่ล่างหมดเลยจ้ะ เนี่ยนะคะอยู่ล่างนะตรงนี้ก็ดูเราว่าอย่างที่บอกอะตรงนี้อ้อยเอาลงอยู่แค่ สุดเชิงของมันเนี่ยตัวเนี้ยเพราะว่าเชิงตรงเนี้ยมันสีขาวมันมองเห็นไม่ชัดไงในขณะที่ตรงเนี้ยมันเห็นชัดเราก็เลยเอาลงเท่าที่เอาลงได้ค่ะอ้อยก็จะเอาลง สุดเชิงของมันเลยอันเนี้ยก็จะดูความเหมาะสมเอานะคะเนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะเพราะว่าตรงลายเข้มๆเนี่ยมันก็จะเห็นลายชัดไง เนี่ย จะเห็นลายชัดมันจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ1 เซนค่ะมันก็จะเห็นลายชัดนะคะแล้วก็จะได้เนี่ยมันก็จะเห็นลายอย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ก็เป็นนี่ผูกนี่เหมือนกันนะคะนี่ก็จะผูกนี้เหมือนกันค่ะเป็นตะเข็บข้างนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกันนี่ข้างบนมันก็จะเหลือเป็น อันนี้มันเป็นขอบแบบว่าที่หลบนะเนี่ยมันก็จะเหลือผ้าพื้นเนี่ยมันก็มองดูเหมือนมีขอบต่างหากเลยเห็นปะ เนี่ยค่ะก็คือจะบอกว่าการวางลายเนี่ยมันก็สำคัญนะก่อนที่เราจะตัดออกมาทุกชิ้นเนี่ย ต้องวางดูหน้าดูหลังถ้ามีตำหนิเนี่ยเราต้องจัดไว้หลังนะ เพราะว่าบางทีพวกผ้าไทยบางทีก็มีตำหนินะคะ ผ่านไป5ตัว เรามาเข้าสู่ตัวที่เราจะวางแล้วเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันมีอีกชิ้นหนึ่งนี่ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะแต่ให้ดูก่อนว่าอันนี้ลายของมันเห็นปะ อันนี้เป็นลายทึบเลย ให้เพื่อนดูว่าคิดว่าชายอยู่ไหนนี่ไงแบบที่บอกอะอะไรที่มันทึบๆมันจะอยู่ล่างค่ะ ที่อ้อยเล่ามานี่หมายถึงผ้าถุงหรือไม่กางเกงนะเพราะว่าแต่ถ้าเราตัดแสกเนี่ยเราสามารถจะเอาตรงเนี้ยไว้ ตรงเอวไว้ตรงไหนได้หมดเลยเพราะว่าผ้าถุงหนึ่งตัวเนี่ยถ้าคนตัวเล็กๆนี่ตัดแสกได้นะตัดชุดเดทนะคะจะเป็นแขนกุดหรือบีแขนก็ได้อ้อยเคยสอนลงไปแล้วพวกผ้าคลุมบัวนะคะเนี่ยอันนี้ก็จะบอกว่าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นเชิงเห็นนะเนี่ย มีเชิง ตรงเนี้ยเราจะลงเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดเพราะว่า เนี่ยลงเยอะก็จะสวยเนี่ยเอาเท่าที่เหลือพับก็พอเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตรงเนี้ยสมมุติว่าเนี่ยตัวนี้เขาก็จะตัดกางเกงแหละแต่ยังไม่ตัดนะ แต่ว่าให้ดูว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันยาวอยู่ที่ ตัวเนี้ยกางเกงอ่ะมันยาวอยู่ที่33รวมขอบนะเมื่อหักขอบเป็นนิ้วครึ่งก็จะเหลือ31ครึ่งนะคะ นี่เราก็จะลง เราก็ลงเท่าที่ได้อะค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผ้ามันเจียดไงเราก็ต้องเอาตรงเนี้ยไว้ทำขอบมันนี่เหลือไว้ตรงนี้นะไม่ใช่โอ้โหเราจะเอานี่ให้1นิ้ว เราเอานี่ไว้1นิ้วใช่ไหม ฉันอยากสวยเอา1นิ้วทีนี้เนี่ยตรงนี้มันก็เหลือพับเยอะเปลืองผ้าในขณะที่อันนี้พอตัดเหลือนี่เนี่ยนิดเดียวทำอะไรไม่ได้เลยจะทำขอบทำอะไรก็ไม่ได้เราก็ต้องดูความเหมาะสมนะคะ ผ่านไปทีนี้เราเข้าสู่ของการตัวจริงแล้วจ้ะ